ในที่สุดก็เดินทางมาถึงรอบตัดสินการประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีค้นหาหนุ่มหล่อสุดสมาร์ทนะคะในระดับนานาชาติอย่าง Mister Attitude World 2023 และ World Fitness Supermodel 2023 ที่จัดโดย Attitude World Organization นะคะไปเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาณโรงภาพยนตร์ชั้น 6 นะคะศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยมีเหล่าบรรดาผู้สนับสนุนนะคะเซเลบคนดังต่างตบเท้าเข้าร่วมงานนะคะแล้วก็ร่วมเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกผู้ชนะนำโดยคุณพิชยนันท์นะคะผู้บริหารพลอยเซรั่มโดยบริษัทพิชยนันท์คอสเมติกจำกัด คุณกอกุ้งกนกวรรณนะคะผู้บริหารก่อกุ้งแบรนด์เนม และก็คุณกุ๊กไก่นะคะลวิสลานะคะผู้บริหารกุ๊กไก่ไดมอนด์นั่นเองค่ะ
ก็ รู้สึกชอบค่ะ <laughs> ผู้ชายกล้ามใหญ่ค่ะ
เออ
ก็ถ้าสำหรับตัวหนูก็คือหล่อค่ะหล่อสูงขาวนะคะ
เออคือชัดเจนตรงๆเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้เลย
ไม่มีค่ะ
อ่ะแล้วทางพี่พลอยล่ะคะ
ค่ะก็วันนี้มาก็รู้สึกดีค่ะอย่างน้อยก็ได้มาเห็นผู้ชายเนอะและที่สำคัญวันนี้ก็ได้เห็นความสามารถแล้วก็ทั้งรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเกณฑ์ในการตัดสินของพลอยเองวันนี้แหละ
อืม อืมอย่างนี้ความสามารถพี่พลอยจะดูจากอะไรเป็นหลักคะ
ก็ดูจากการเดินค่ะบุคลิกภาพอะไรแบบนี้แล้วก็ในการพูดการจาฉะฉานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่สามารถไปต่อได้แบบในการทำงานในวงการบันเทิงอะไรต่างๆ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ <laughs> ก็ มาดู <laughs> หนุ่มๆค่ะ
เออ
คือตอนนี้มาคือประเด็นหลักคือมาเพราะว่าผู้ชายเลยเนี่ย
เออ
ใช่ไหมปกติรวมตัวกันยากด้วยนะ
อ่ะถามก่อนแล้วเรามีเกณฑ์ในการตัดสินไงเพราะอันนี้พี่พลอยบอกว่าเรื่องความสามารถอันนี้ก็คือหุ่นกับหน้าตาแล้วเราล่ะ
ใช่
ความสามารถเหมือนกันค่ะ
เออ
บุคลิกภาพการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนี้
คือจริงๆแล้วน้องอุ้ยนะคะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยเก่งนะคะความสามารถดีด้วยแล้วก็น้องก็แบบมีเล่นละครเล่นอะไรอย่างงี้นะคะก็ถือว่าโอเคเก่งแต่วันนี้ค่ะมันจะเป็นเวทีที่รวมนะคะหลากหลายประเทศมาแต่ว่า
อืม
วันนี้เราก็ต้องตัดสินจาก overall นะคะแล้วก็ดูกันจากวันจริงเลยที่วันนี้เขาจะตัดสินจาก
อืม
ความสามารถแล้วก็ความพร้อมที่วันนี้เราจะได้เห็นเดี๋ยววันนี้ก็ลองดูค่ะคือจริงๆแล้วพลอยเชื่อว่าเซรั่มของพลอยเนี่ยดีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันก็จะทำให้หลายๆคนนะคะได้รู้จักพลอยเซรั่มมากขึ้นเพราะวันนี้มันนานาชาติใช่ไหมคะ
อืม อืม อ่า
ก็จะได้เห็นแบบคนหลากหลายประเทศ แล้วพลอยเชื่อค่ะว่าเซรั่มของพลอยเนี่ยก็คือถ้าหลายๆท่านได้รู้แล้วเขาก็ได้เอาไปเผยแพร่
อืม
หลายๆท่านได้ใช้ก็ต้องติดใจในพลอยเซรั่มแน่นอนค่ะ
คือจริงๆแล้วเราทำเกี่ยวกับโรงงานผลิตเพชรใช่ไหมคะถ้าเรื่องต่อยอดก็
อืม
อาจจะไม่ได้แต่ว่าถ้าเรื่องสปอนเซอร์ก็อาจจะได้
เออจะมีการแบบให้เขาไปช่วยเราแบบว่าโชว์เพชรถ่ายเพชรอะไรอย่างงี้ไหมเออ
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะก็จะแบบช่วยรีวิวเพชรหรือว่าเป็นนายแบบ
ใช่เรทเพชรผู้ชายเขาเยอะ
อืม เอ
<laughs>
ค่ะ
อจากตัวแทนประเทศไทยที่เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นคิดว่าเขาจะไปได้ไกลไหม
ค่ะ ค่ะ ไปได้ไกลค่ะเพราะน้องเขาหน้าตาน่ารักค่ะ
เออ เขาบอกว่า taste คุณกอกุ้งเป็นเกาหลีนะคะ
<laughs> ใช่ประมาณนั้นนะคะ
อ่ะสุดท้าย
แต่น้องก็น่ารัก
อยากให้คุณกอกุ้งช่วยฝากธุรกิจหน่อย
ค่ะสำหรับหนูนะคะ จะเป็นโรงงานที่เกี่ยวกับรับผลิตแหวนเพชรเป็นแบบว่าเหมือนค้าส่งแหวนเพชรค่ะที่รับผลิตในประเทศไทยค่ะ
อืม
ค่ะพลอยก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความงามนะคะ พวกเซรั่มนะคะ แล้วก็cosmetic ต่างๆนะคะ แล้วก็รับผลิตด้วยนะคะ
สามารถติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ค่ะ ติดตามได้ที่ช่อง TikTok ค่ะ พิชยานันท์_สีได้เลยนะคะ ก็คือส่วนรวมจะอยู่ที่นั่นหมดเลยค่ะ
ท้ายค่ะ
ก็นะคะเป็นโรงงานนะคะเกี่ยวกับการผลิตนะคะอัญมณีนะคะในประเทศไทยนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
มีช่องทางการติดต่อไหมคะ
มีเพจอะค่ะกุ๊กไก่ช็อปค่ะ
และหนุ่มหล่อสุดสมาร์ทนะคะที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศนะคะ World Fitness Supermodel 2023 คือ Mr. Marvin นะคะจากประเทศฟิลิปปินส์และรางวัล Mr. Attitude 2023 นะคะคือ Mr. Richard จากประเทศฟิลิปปินส์เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าปีนี้เรา ครบรอบปีที่ 5 ด้วย แล้วก็ มีผู้เข้าประกวดจากหลากหลายประเทศ บางประเทศก็ส่ง 3-4 ท่านเข้ามาประกวดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งเลย แล้วก็ปีนี้สื่อมวลชนเข้ามาร่วมงาน เยอะด้วย ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ตัดสินยากมาก อยากจะขอบอกว่าปีนี้ค่ะ เราใช้เกณฑ์การตัดสินค่อนข้าง แปลกจากปีอื่นๆ ซึ่งเราใช้คะแนนจากการเก็บตัวถึง 80% เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเราจะต้อง ให้น้องๆทำงานกับกองถึงตลอดเวลาอย่างระยะเวลา1 ปีอะค่ะ เราก็ต้องการคนที่ สามารถ ร่วมงานแล้วก็ทำงานกับเราได้จริงๆ เพราะฉะนั้น การตัดสินค่อนข้างยากเลย เพราะว่าแต่ละคนเขามาก็เตรียมตัวเป็นอย่างดี บางคนครองตำแหน่งที่บ้านเขามาเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
It's a dream come true for me. I am very happy. All the hard work paid off. I started my fitness journey way back 2013. I was a depressed and sad kid before. We were broke. Sometimes we don't have money to buy food. I have nothing but a gym. So what I do is I work out because of the feeling. When we work out, we release endorphins. They are happy, the happy hormones. So I got addicted to the feeling. So I just keep doing it, and I stayed consistent. I learned to have discipline, to have delayed gratification, and of course, hard work until all the hard work is Done. So I'm very happy that I am here right now holding the title. Thank you.
Hello, I'm Richard Ray. It's an honor for me to represent the Philippine flag. And since I was a kid, I want to represent the Philippines in the international stage because I know that the talents of the Filipinos are for internationals. I'm truly grateful for this opportunity for the organization. They did a wonderful job. My stay here in Thailand was wonderful. I think I will go back again. Thank you.
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆนะคะ แล้วก็ผู้ติดตาม ที่ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเข้ามา ซักถามเรื่องการประกวดอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ดีใจก็หวังว่าทุกคนจะยังคงสนับสนุน เราถึงแม้ว่าเราจะเป็นเวทีน้องใหม่ แต่ว่า ทีมงานเราก็ทำกันเต็มที่ค่ะ แล้วก็ หากมีอะไรอยากติชมก็คุยเข้ามาในเพจได้เลยเรายินดีค่ะ